หั้นเด้เขาดังลูกไปถึงถึงเฮ็ดสิไผน้อยว่าซั่นซะ
พูนยายเงิงมาเล่าพี่น้องเอ้ยไปเห็นบ้านเมืองเขาเจ้า
อืมกราบสบายดีพี่น้องจังแม่นเขาสะอาด
ไปเห็นอีกไปเห็นอยู่บ่เวียดนามเนาะ
เห็นเห็นหากรถหลายเลยเลยบ่ฮ้องบ่แม่นสิบ้านแคมอันนั้นโลดมีแต่ค่ายทหาร
อืม อืมอืม
ทางเฮาก็ค่ายตำรวจ
อืม
ชายแดนนั่น
เขายามต่อชายแดนบ่
เออข้างทางหน้าก็ทหาร
ยำยังเขานะ อมมายังก่อนเดี๋ยวนี้ฮะ
ทางเขา
บ่เห็น มือบ่แม่นสิเห็นบ้านเห็นเมืองบ้านก็อยู่ในพุ่นแหละ
อืม ก็สิแบบด่านมุกดาหารหั่นแหล้ว
อือ
กินวันละบ่จัก
โอ้ยอมเจ้ากระดูกแข้งกิน
ด้านมุกดาหาร ก็ยังคนละภาคของซื่อๆ
อมยังยัง
อันนั้นป่าไม้อีนี่
บ่
เออป่าไม้อีนี่
ข้ามป่าไม้ไปก็แม่นเวียดนามโลด
กะแดนอยู่ในป่าไม้พังทั้งหน้ากับ อันค่ายเวียดนาม
ก็สิแบบซ่องเมกนี่บ่จัก
เออ แบบช่องเมก
น้ำมักจับนะ
เออน้ำมักจับทั้งเฮานี่ไผไผสิย่างไปบ่ได้แหล้วเขากวาดแบบว่าเคร่งครัดนะ
อืม อืม
แต่กี้นั่นขันไผไปก็ไปเส้นหันไปได้คนลาวน่ะไปเที่ยวน่ะ
ว่า อืม
อันนั้นไปถามนางว่าแล้วว่าไปบ่ได้เพิ่นเคร่งครัดเลยเลยบ่ได้ไปจ้าเลยไปเบิ่งรถน่ะไปจิ้มๆสิขวมของเขายาม
อ
ตำรืวจลาวเฮานี้กวด
ม อืม
ทานนั้นกองเจ๋งเพ่งอยู่โอ้ย
อ่าเราหัววุ้นเนาะ
ท่านเขาบ่ให้เอาไปเด้อ
เออ
ตำตำรวจลาวนี้บ่ให้เอาถ่านไป
ฐานดังเขานี่
เออ
ปาโถ
เอาลงเจงเพ่งอยู่
คันตำรวจจะมาดัง
อือเรียกมา
เมียตำรวจมาต้องดังบ่ต้องอันบ่ต้องซื้อถ่าน
อ๋อเพิ่นด้านนอกที่อันอาถานออกนะ
บ่ต้องซื้อถ่านบ่
อืม
ด้านแม้ว่าตัวได้ผิดกฎหมายแล้ว
บ่ต้องไปหลอกแนวเอาเลย
ด้านอยู่นอกนี่เอาออก
เขาก็ยัง ยัง
อืม
บัดนี้ด้านในอัน
แวะเขา
ต่อแดนน่ะชายแดนน่ะมีแต่กวดโหลดกวด เครื่อง
อืม
เครื่องไปลาวมาไทยว่าซั่นซะ
อืม
เออเครื่องไปลาวมาไปเวียดมาลาวเครื่องโหลดไปโหลดมาเขากวดเสีย
อืม อืม
เสียภาษีเสียให้เขา เสียให้ค่าตำรวจข้างทางน่ะทหารข้างเวียดนามน่ะค่ายทหารบ่ได้บ่ได้มีอันว่าสิบ้านติดกันบ่บ่ได้บ่ได้เหลียวเห็นบ้าน บ้านก็อยู่ในในพู้น
อืม
ทางเฮานี่ก็มีแต่แต่ค่ายตำรวจ
อืม
หากมีคนขายอยู่ อันประมาณนั้นเพิ่นฮ้องแดนสวรรค์เด้
อืม
ก็มีตลาดกับภาคอันชายแดนมาน้อยหนึ่งดอก
อืม
บ่ได้แปะ แบบว่าบ่อนแปะนั่นมีแต่
อืม
เรืออยู่ว่าป้าไป
เฮือนตำรวจ ฮะ
เรือ
ว่าป้าไป
บ่มันก็
พาไปบ่ได้
มันก็ยังกินม่วนของเขาลึงมันเบิดบ้านนั่นน่ะ
เออ
มันก็กินม่วนนำเขามันก็ชุกข่อยขึ้นรถแล้วมันก็ไปนำหมู่บ้านเขาก็ไปพ้อนของเขา เขาให้ไปพ้อนจังมาชุกข่อยผูกแขนแล้วแล้วมาของ10โมงล่ะ
อืม
บ่ได้พรเจ้า
บ่ไผก็ไปพ้อนพวกคนดอกไผก็ขึ้นรถเที่ยวเช้าเที่ยวเช้าแบกเอาอัน <coughs> เครื่องไฟเครื่องมันเขาชมมานี่พอเลิกแล้วก็แบกเชื่อ
อืม
พอเท้าซักแล้วก็แบกเชื่อ
อืม
แม่พ่นกับไผและแบกให้
ยายเงิงได้มอนหน่วยหนึ่งพี่น้องเขาส่งมาเพิ่น
เมื่อหน่วยหนึ่งสินพื้นหนึ่งแพร่ว่าหนึ่ง
เออ
ผูกแขนเขาหาสิบพันกีบ
อืม
เออบ่ได้ผูกแขนดอกใส่คัน เขาโจมาแล้วเขาก็ย่อคันเฮาก็ปอนปอนคัน
อืมอืม อืม อืม
อืมโอ้ยจะเป็นสะอาดบ้านอ่ะน่ะซ้ำซ้ำเดินวัดเขากวาดตาดคู่มือได้
เออ
เออ คือจะเป็นซ้ำมาขี้กันแบบนั้น
เฮือนเฮือนซ่านเขาก็บ่ได้สกปรกบ่
บ่
ขี้ไก่ขี้เป็ดบ่มีน้ำตะลุ่มตะลาง
บ่บ่มีไก่ก็ฮอดบ่อยากมี
อืม
ไก่
น่ากลัวมั้ง
ไก่ก็บ่อยากมีหางน้ำเดินเขาน่ะกวาดตาด ตื่นมากวาดตาดว่าซั่นซะแปนโอ้บ่ได้ไปตาขี้เดียดบ่ได้ไปตาไปจัง
อืม
เขาบ่ได้ปลูกยังบ่จ้ะ
โอ้คัก ฮะ
เครื่องปลูกเครื่องฟังเขาบ่มีบ่จ้ะ
เครื่องปลูกก็อยู่นอกบ้านเฮ้ยนอกเฮือน
อืม
เออ
ในเดินเฮือนแม่นสิมีหยังบ้านเฮายังมีแต่หัวแต่ห้าวหกเครือโว้ยอันน่ะ จะแม่นสะอาดเด้อในเฮือนเขาก็ปุ้ยมียิ่งดู
อืม
อืม
เออไปเบิ่งคักแล้วมียิ่งดูเฮือนเขาเหลือมองแม่ง
บ่ได้มีโขกเคกๆบ่ได้มียุบๆยำๆ
บ่ ฮือห้องน้ำนี่เกลี้ยงหมื่นจังได๋เขาสิไปเฮ็ดเอามือเดียวบ่แม่นดอกก็สิไปเฮ็ดเอามือเดียว
เขาบ่เฮ็ดดอก
อือป้าโทรหาว่าไปท่วงเขาจะจะมาสะอาดแท้ อันนี้ว่าจะอ่อนเด้
อืม
เออคำบ่กวดมันโหกเขาว่ะ
อืม
เออ
เออคำมันบ่เออ
ยายยายเงิงว่าสะอาดแล้วไปสู่เขายังสู่เขาบ่ได้แล้วบัดนี้
บ่
เออ
เออซ้ำในเงินนี่ก็ว่าสะอาดอยู่หากบ่สู่เขา
อืม
คู่เฮือน
อืม
เฮือนเขามีแต่หลังใหญ่ๆสองชั้น
ต้นไม้เบิดบ่
อืม
เฮือนไม้หักก่ออันอันก่อพื้น
อืม
ตีเพดานใส่พื้นเฮือน
อืม
แล้วก็มันชุดมันชุดเนี่ยนี่เขาก็ก่อที่เอาที่ยั่วน่ะเด้งไปอีกก่อก่อหอบอีก
อืม
มันเป็นใหญ่อยู่ตารางน่ะเฮือนเขาน่ะผ่าพรมผู้ปู
คัก เว้าหลายไผแม่หมอจ้าเรียบร้อย <laughs> บ่ได้กินดอกข้าวมื้อนี้ เออ
เฮือนเขาผ่าพรมผู้ปู
โอ้สรุปว่าไงสะอาดอหลี
โอ้ยลุ่งเรื่องอู้คักคักคัก
ป๊าดโถยายเงิงการันตีว่าคัก
คัน เออคันได้เงินว่าคักก็สุดยอด คักจนไปหลานเฮือนเขาก็
เก็บข้อเสือในอยเด้อยายก้มมากคักๆ
อืม
โอ้ย เขาให้ลำอยู่บ่เรียน
ว่า โอ้คักคักบ้านหั่นน่ะ
อืม
ปัดตาดยามมาเช้ามาเดินเฮือนไผเฮือนมันแป้นหายกว่าพี่จัง
เขาขี้ข้านแนว
อืม
บ่แม่นว่าสิแป้นแต่ตารางใด
อืม
เดินจะสุดหัว
อืม
อือคือแบบหัวอัน คือแบบอันวัดตะกี้เสียหญ้าตะกี้หั้นแหล้วปัด เขาเจ้าก็มีกกม่วงกกพี่จังในบ้านก็มีเบิดนั่นแหละมาหาเขาเจ้า
หักแป้นเอาตู้เติดอยู่
เออปัดตาดจนจูดบ่แม่นจีอันนั้น
ก็ได้ว่าขี้ไก่กองจุดพูนข้อไก่ติดอะนะ
บ่บ่คู่เฮือน คู่เฮือนเฮ็ดคักคู่เฮือนเบิ่งน่ะอ้าโธ่บ้านนี้แต่เขาได้เข้าในเฮือนเขาน่ะสองสามหลังเฮือนนั่น
อืม
ห้องอันพี่น้องเขาเจ้าเด้ห้องเป็ดไปนอนเฮือนเขาเจ้าหั่นเด้
อืม
คักเออเหลื่อมเกลี้ยงว่าซั่นซะห้องปูกระเบื้องเบิด
อืม
ห้องน้ำห้องในก็ปูกระเบื้องเบิด
อืม
เพื่อนเขาดินดิ
คัก เกลี้ยงขี้ไผ่นี่
มันสิคืออั่นทางไปอั่นบ้านอันลุงมึง <laughs> หาบ่นั่งกันบ่มีขี้ไก่คอกไก่กับตลาดเฮือนอยู่บ่อนเดียวกันเลย เตียงนอนน่ะพอดีดอยหัวไปใส่ก้องขี้ไก่จุดพูน
เออ ทางไปบ้านโพนเมืองบ่
บ่
บ้านบ้านนากอย
บ้านนั้น
เออบ้านนครโอ้คนก็มีแต่คนงามๆสวยๆมีแต่คนคำว่าสูงก็บ่สูงคำว่าต่ำก็บ่ต่ำ
ผิผิวดีอีกบ่จัก
ผิวดีอีก
เขาอยู่ใกล้ชายแดนเวียดนาม เห็นบ่คนเวียดนามเขาเจ้าผิวดีดี
โอ้
จะเฮ็ดจั่งใดเนาะอืม
จนว่าแม่ว่าบ่มีบ่อนขี้เดียด
อืม
กินน้ำกินในบ่มีบ่อนขี้เดียด
อืม
อาบน้ำเขาเจ้าใช้น้ำประปาได้
โอ้
ใช้น้ำประปาพุ่นดูแม่นดูดขึ้นตั้งแต่เซบ่
เออ
เขาเห็นอะเซนเซนั่นแปรวัด วัดแปรเฮือนคนว่าซั่นซะเฮือนคนอ้อมอยู่วัดนั่นสองฝากข้างนั่น
อืม อืม
ห้องวัดนั่นแปรเซวัดอยู่ครึ่งกลางบ้าน
แต่ละบ้านแต่ละเมืองก็บ่คือกันเด้อพี่น้องอะไรอยากไปเที่ยวไปชมเนาะ
บ่บ่บ่ เออ
ไปเห็นแล้ว
อันนี้
บ้านก็บกกับวัดนายม
ก็
อันนี้สวัสดเสวยคักป้าโธผู้ไทยผู้มียิ่งดูเด้อเออเฮาว่าโอ้ยเฮาว่าบ้านนี่มียิ่งจะมาดูแท้เกี่ยงงามแท้เออเขาว่าเฮ็ดแนวนี้แหละเขาว่า
อืม อืม
แท้ๆดังพื้นพื้นเด้ด้นข่าว่าข่าว่า ดังในเฮือนเขาน่ะเฮาสิไปหาขี้เถ้าบ่มีส่องหาน่ะ
อืม อืม เขาเอาไปทางไหนเบิด
เขาดังแล้วมันเย็นนอกเขาปัดผู้ไปถิ่มนอกครัวผู้จักเขาไปถิ่มแท้แหละบ่จัก
เออ
สวัสดเสวยดีอู้ยบ่มีบ่มีบ่อนขี้เดียด
อืม
เฮือนอันบ่อนไปนอนนี่ก็มีไก่อยู่หักบ่ได้ขี้เดียดน้ำตังน้ำโต๊ะบ่ได้มีเห็นหยัง
บ่ได้เห็นของเห็นคาบ
เฮ้อบ่ได้เห็นพี่จังหากอันมีแต่แม่ยิ่งน่ะลูกสาวน่ะมีแต่เมื่อเฮือนผัวเบิด
เออหีดข้องเขาเจ้า
คันผู้ใดบ่ได้ลูกชายน่ะบ่มีผู้เลี้ยง
เออ ต้องมีแต่ลูกชาย
คัน
เออ เขาเจ้าถืออัน ประเพณีจีนบ่เห็นเอื้อยนะแล้วเว้าแล้วไปเป็นอันไผ่จีน ผู้หญิงนี่คือเมื่ออยู่นำผัวบ่ได้
อืม
ต้องลูกชายเอาเมียมาเลี้ยงแม่
อืม
ตอนพ่อมันแหลตะกี้
อืม
ผู้นี้ก็เทมูน
อืม
ได้แต่ผู้ชายแหละ
จะว่า โอ้ว่ะ
เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยน
ป่นทอด
เอาตัวยมาแม่ดูค่ะ
ไปไหมฮัมแมงว่าคนด่างลงมาอื้อบ่ได้กินข้าวดอกมื้อนี้
อืม กิน
ไปคัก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 
โอ้ยขากหลาย
อย่าเฮ็ดไป อย่ามาเอาใส่หูใส่ตาใส่ตรวจกู
กิน กินข้าวกะเอาถ้วยมาแม่ดูล่ะ กินข้าวกะบ่ได้กินหัวหมูดอก
ลูกไว้ในหัวอีว่าลาลาไงโอ้ยบ่าวงามมันเนี่ย
แม่พูดเราก็บ่กินงัวเราเอง
อืมงัวเราเองบ่ไปผูกกันเนี่ย
เออเราก็ไปกินปลากินเจลนะแม่แหละ
ปลาพูดเลยเนาะ
อืม
เออ ปลาน่ะปลาเซ
ฮะ
เขาไปได้ได้
พลังมา
อืม
อืมเกา
สะออนอยู่แนวอยู่แนวกินน่ะหักกระปูกับเขียดบ่เห็น
เกาให้มันหน่อยเด้อ นี่นะมันเกาให้เลย มึงบ่เห็นแต่มันไต่เกางอมๆอยู่เลย
บ่มีเพราะมันอยู่ผู้อยู่ผาหน้าตามหอมผู้หอมผาเขา
ยายเงิ่งว่าสะอาดแล้วยังอัน
เปิดไฟตาราง
ยังบ่สู่เขาล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
เกาอัน
ปลาโถสุดยอดใจเงินการันตีอ้าวพี่น้องให้เราป่นปลาเราจะไปกินข้าวกินน้ำแล้วค่ะแต่คักๆพอกันคลิปหนาจะอาบน้ำได้อีก
อืม อืม โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้อง
ไปเดี๋ยวนี้
ไปอาบไหมลูก